ทุกคน Good morning โอ้ย <laughs> ข้อยเมื่อย ข้อยนอนบ่หลับ มันบ่แม่นเฮ็ดงานเมื่อยเดะซุมเจ้า ข้อยนอนบ่หลับ อั่น มันเป็นจั่งใดไม่รู้ มันคือนอนบ่หลับน่ะแหม บ่ได้คิดอิหยังเดะ เมื่อยก็เมื่อยเพราะว่าเฮ็ดงานซุมื้อเด้อจ้า นั่นแหละ แต่มันยาก งานเนี่ยมันบ่ได้หนัก แต่ไอ้มันเมื่อยที่สุดคือนอนบ่หลับเด้อจ้า เป็นโรคนอนบ่หลับ มันตามวัยนำเนาะ <coughs> วัยพอถึงสี่สิบกว่าแล้วนะ รู้สึกเลยว่าเจ้าของนอนบ่หลับ ตื่นขึ้น บางเทื่อไปนอนสี่ทุ่มนะ เขาหลับกันเบิดแล้ว จนหกทุ่มตีหนึ่งแล้วยังนอนบ่หลับ พอหลับ หลับอยู่สองชั่วโมง โอ้ย นี่แหละเขาบอกว่าแก่แล้วสิไปนอนอิหยังหลายว่าซั้น คิดว่านะ นอนบ่หลับเด้อซุมเจ้า งานบ่เมื่อยเดะ งานสบายมาก งานไปด้วยดี เออ แต่มันคือแบบว่าเรานอนบ่หลับจั่งซี้นะ ข้อยเหน็บผม สระผมแล้ว อั่น ผมข้างหน้าบ่ยาวไปจักเทื่อแล้วก็ซี้กะโดซี้กะเดเนี่ย ผมเอาใจยาก นั่นแหละ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด ต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายจั่งใด เฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วนะ อันน่ะ นอน ไอ้เมื่อยเมื่อยว่าสิหลับจั่งซี้ จักมันอิหยังไม่รู้ก็ตื่นขึ้นมาจั่งซี้ มันในสมองเนี่ยมันเยอะแยะ เพราะว่าเราเจอผู้คนเว้านำผู้คน มันก็เข้ามาเองจั่งซี้นะ ทุกเรื่องจั่งซี้นะ นั่นแหละ แต่ก็บ่ได้คิดเดะมันเข้ามาเอง เนาะ คนเราน่ะมันสินอนบ่หลับไปจั่งซี้ล่ะ โอ้ย กินกาแฟก่อน ข้อยมาเฮ็ดงาน เราก็บ่อยากตื่น เวลาเฮ็ดงานน่ะ เวลาเฮ็ดงานน่ะเราก็บ่อยากตื่นจาก จากที่นอนเด้อจ้า แต่พอไอ้ อั่น มื้อหยุดพู้นน่ะตื่นแต่เช้าพู้น จักตื่นมาเฮ็ดอิหยัง งึดอยู่ ก็ตื่นขึ้นมา โอ้ เดี๋ยวก็มีแนวเฮ็ด เดี๋ยวก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ มีหลายเฮ็ด มีหลายอย่างที่สิเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดงานซุมื้อ งานบ้านก็หลายเด้อจ้า อืม กินกาแฟดำทุกคน อืม เว้า เว้ากับไอ้ อั่น ฝรั่ง อั่น มื้อเช้านี้ เพราะว่าเลากะกลางคืนเด้อจ้า เดี๋ยวเลาก็ได้กลับบ้านแล้ว เลาว่า อั่น เลาก็ร้องเพลงก็เลยว่า โอ้ย คือร้องเพลงม่วนแท้ว่าซั้นน่ะ เว้า <laughs> เว้าหัวหัวม่วนม่วนกับเพิ่นนะจ้า เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย เราก็ต้องหัวม่วนว่าซั้น จักสิซีเรียสอิหยัง ยิ่งซีเรียสยิ่งเมื่อยว่าซั้น เพิ่นว่านะ เพิ่นเฮ็ดกะกลางคืนเด้อจ้า แม่นอยู่ว่าซั่นฉันก็ยิ้มตลอดเข้ามาเฮ็ดงานอัน อันสวัสดีทุกคนแล้วอัน say hello ทุกคนแล้วไอ้ ทักทายทุกคนแล้วก็ยิ้ม จนว่าไอ้ supervisor อันหัวหน้าเพิ่นว่าเธอคือยิ้มตลอดว่าซั่นเอ้า มันสิเป็นหยังยิ้มตลอดเธอเป็นอิหยังซะดอกอัน <laughs> เว้ากับเจ้านายเดะนี่นะ โอ๊ยเธอบ่มักยิ้มติซะดอกเธอสิให้ฉันหน้าบูดหรือไห้มาหาเธอติซะดอกเราก็ต้องยิ้ม มีอิหยังเราก็ต้องยิ้มไว้ก่อนนะจ๊ะนั่นแหละ แล้วค่อยกลับไป ไอ้คิดทีหลังจั่งซี้ค่อยกลับไป อิหยังเขาเอิ้นนะ sort it out นะแม่นั่นแหละ <laughs> โอ้ยข้อยขอโทษข้อยบ่ได้ตั้งใจเว้าภาษาฝรั่งข้อยก็เว้าบ่ออกบางคำก็ได้นะข้อยก็อยากเว้านำพวกเจ้าอยู่เดะข้อยก็อยากเว้าหั้นเว้านี่แต่บางคำข้อยก็เว้าบ่ออก แล้วก็สิมาเว้าติดๆกะๆมาให้พวกเจ้าอัน <laughs> หนหวยจั่งซี้นะ <laughs> เอ้ยมามาเบิ่งอัน ไอ้บรรยากาศโรงพยาบาลยามเช้าวันนั้นแดดออก แดดออกเด้อจ้าเบิ่ง โรงพยาบาลยามเช้า ตึกไอ้อัน ตึกไอ้อัน อัน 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 มะเร็งในเต้านมเปิดแล้วเด้อจ้า เปิดนานแล้ว บ่มีเวลาไอ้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 เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง เพิ่นเปิดนานแล้ว คลิปตึก แต่เขาสิมีความสะอาดเฮ็ดแต่ตอนกลางคืนเด้อจ้ายามมื้อแลง เขาบ่ได้สมัครยามมัน ไอ้ กลางกลางวัน มีแต่ตอนกลางคืน โอ้ย กาแฟดำกระกระดำมาให้กระดำขาด เข้มให้เข้มขาด โอ้ย กินกาแฟดำ เอาโยเกิร์ตมากินมื้อนี้นะ พักเบรกเด้อจ้า เมื่อย เมื่อยเมื่อยท้องก็อุ่นอัวอุ่นอัวจั่งใดไม่รู้ เฮ้ย แต่ดีอยู่มันบ่มีโควิด โควิดหายแล้ว เหลือแต่คนท้องเสีย เด้อจ้า เพิ่นก็บอกว่าระวังแหน่เพื่อติดต่อว่าซั่นเพิ่นว่านะ นั่นแหละ มันก็สิติด ก็เลยว่าโอเค ก็สิระวังเต็มที่จั่งซี้นะหั้นแหละ ไปเด้อซุมเจ้า มาเว้าให้ฟังข้อยนอนบ่หลับตาปุบตาป่มตาเป็นนกเขาเบิดเลยนะ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็นอนบ่หลับ ก็สิพยายามออกกำลังกายติ ค่อยสินอนหลับ โอเคไปแล้วเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า มาทำงานมื้อนี้นะ มื้ออื่นก็เฮ็ด หยุดมื้อเดียวคือวันศุกร์อีกแล้ว ไปเสาร์อาทิตย์ก็เฮ็ด สิบ่รวยตอนนี้มันสิรวยตอนใด สู้ๆ ไป <laughs> บาย